สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสนใจ ปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมสมาชิกสภาหมู่ที่สอง ได้พบปะประชาชนหมู่ที่สอง เพื่อประชาสัมพันธ์ แนวทางการดำเนินโครงการจัดระเบียบท้องถิ่น หนึ่งอปทหนึ่งถนนสวยปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์อสมหมู่ที่สอง บ้านสันแกลลอน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ บดบังทัศนวิสัย บริเวณรอบรั้วที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รับมอบหมวกนิรภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่ระมาด เพื่อรณรงค์และประชาสัมพันธ์ การสวมหมวกนิรภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร รถจักรยานยนต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์ ถาน้อย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาเนื่องในวันอนันทมหิดล ณ บริเวณโรงพยาบาลแม่ระมาด หมู่ที่สี่ ตำบลแม่ระมาด กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่หนึ่ง บ้านต้นผึ้ง จำนวนเจ็ดจุด หมู่ที่สอง บ้านสันแกลลอน จำนวนห้าจุด หมู่ที่สี่ บ้านแม่ระมาด จำนวนสองจุด และติดตั้งไฟส่องสว่างสาธารณะหมู่ที่สี่ บ้านแม่ระมาด จำนวนหนึ่งจุด วันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัย ประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ตรวจสอบและติดตามผล การบริหารงานตำรวจ ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมภูนาย สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด นายปริญญาสายโรจน์ นายอำเภอแม่ระมาด ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก เข้าร่วมโครงการ มหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติด ได้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย ของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด จำนวน แปดสิบสี่ ราย ผลการตรวจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ นายอลงกรณ์อารามกูล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้ารับการฝึกอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรท้องถิ่น ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมเวียงปิง โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก วันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้ นายสมพรคำลำปาง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการขุดลอก ทำรางระบายน้ำ หมู่ที่ แปด บ้านไหลห้วย นางเกษราพุชาธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และนางสาวธานิตาบุญมี สมาชิกสภาหมู่ที่ หก พร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมประชุม เชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนศูนย์ประสานงาน อพม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานของเครือข่าย อาสาสมัครระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมทรายทอง ร้านอาหารบ้านเคียงน้ำ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด สนับสนุนบุคลากร และรถกระเช้า เข้าร่วมโครงการ จิตอาสาพัฒนาสถานที่ราชการ เพื่อตัดแต่งกิ่งไม้ บริเวณรอบกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่ห้า เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก บริเวณหมู่ที่สอง บ้านมันบิบบอนหวาน รอบที่สอง เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมี กำจัดยุงตัวแก่ และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก เนื่องด้วยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ขอความอนุเคราะห์ ฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย บริเวณฐานปฏิบัติการบ้านห้วยนกแล และฐานปฏิบัติการบ้านท่าล้อหมู่ที่สอง วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการออกสำรวจทำระดับรางระบายน้ำ หมู่ที่สี่บ้านแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่างร่วมกับสมาชิกสภาหมู่ที่หนึ่งบ้านต้นผึ้งดำเนินการออกสำรวจถนนหมู่ที่หนึ่งบ้านต้นผึ้ง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงาน ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ร้องขอจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กองช่าง กองสวัสดิการสังคม ร่วมกับกองร้อยอสอำเภอแม่ระมาด ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ร่วมกันประมาณการราคาบ้านผู้ยากไร้ที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกิ่งกาชาดเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้นางวาติบุญเมือง หมู่ที่สี่ บ้านแม่ระมาด กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่สอง บ้านสันแกลลอนจำนวนสามจุด หมู่ที่สี่ บ้านแม่ระมาดจำนวนสามจุด หมู่ที่แปด บ้านไหลห้วยจำนวนหนึ่งจุด วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยประปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เจ้าหน้าที่กองช่าง เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่กองร้อยอสอำเภอแม่ระมาด ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยหมู่ที่สี่ ลงพื้นที่รื้อถอน บ้านนางวาติบุญเมือง ผู้ยากไร้ที่ได้รับงบสนับสนุนงบประมาณจากกิ่งกาชาดเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน หมู่ที่สี่ บ้านแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการสำรวจท่อทรุดตัว หมู่ที่หก บ้านป่าไม้ห้า เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก บริเวณโรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่ระมาด และหมู่ที่หนึ่งบ้านต้นผึ้ง กองช่างออกดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่เจ็ดบ้านสันปะตึงจำนวนหนึ่งจุด และติดตั้งโคมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่เจ็ดบ้านสันปะตึงจำนวนหนึ่งจุด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับงานหล่อเทียนจำนำพรรษา และเรื่องต่างๆเกี่ยวกับราชการ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด